Aoi kururugi เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี เธอคือหนึ่งในนักแสดง เอ วี ญี่ปุ่นมากฝีมือสังกัด LIGHT DM ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงของ VR ย้อนไปเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด วงการอาฟแห่งแดนอาทิตย์อุทัยได้ถือกำเนิดดาวดวงใหม่ขึ้นมา เนื่องจากได้มีการเปิดตัวหนัง เอ วี เรื่องแรกของคุรุรูกิออกมา สาวน้อยร่างเล็กที่มาพร้อมกับความไร้เดียงสา แถมยังพกพาความเซ็กซี่ระดับสิบมาอีกด้วย หลังจากมีผลงานหนัง เอ วี เรื่องแรกออกมาไม่นาน ในเวลาต่อมาผลงานเรื่องที่สองของเธอก็ได้ถูกวางจำหน่ายตามมา ชาวสาวกฮาฟทั้งหลายดูเหมือนเริ่มจะให้ความสนใจในตัวเธอ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ทุกคนคิด เพราะอยู่ดีอยู่ดีคุรุรูกิก็ได้ตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นนางเอก เอ วี ไปซะอย่างนั้น เรียกว่าสร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก แต่จากนั้นไม่นานก็ได้มีข่าวดีสำหรับหนุ่มๆออกมา เมื่อเธอตัดสินใจกลับเข้าสู่วงการ เอ วี อีกครั้ง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ เธอก็ได้มีผลงานออกมาให้บรรดาแฟนๆได้รับชมกันอยู่เสมอ แถมผลงานแต่ละชิ้นของเธอที่วางจำหน่ายออกมา ก็เรียกว่าเธอได้จัดเต็มทุกลีลา เล่นได้เข้าถึงอารมณ์ทุกบทบาท ทำเอาเหล่าสายหื่นทั้งหลายที่ได้ชมถึงกับต้องสยิวกันไปตามๆเลยทีเดียว คุรุรูกิ เคยได้รับรางวัลที่น่าชื่นชมจากการเป็นนักแสดง เอ วี อีกด้วย นั่นก็คือการได้รางวัลอันดับหนึ่งในหมวดนักแสดง เอ วี ฤดูหนาวเมื่อปี สองพันสิบแปด ได้รางวัลอันดับหนึ่งถึงสามปีติดต่อกัน สามารถเข้าไปติดตามผลงานของเธอกันได้